สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีช่อง SASI STYLE Channel นะคะแอดมาลงคลิปนี้ให้นะคะทุกคนดูสมาชิกในกลุ่มของเรานะคะเกี่ยวกับ แนวทาง นอยแล้วก็ลาวนะคะ วันนี้ที่แอดอัดนะคะเป็นวันที่ 23 เดือน 6 66 เนาะแต่แอดจะไปลงพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 24 66 ให้ทุกคนดูนะคะอันนี้เป็นสถิตินะคะทุกคนสามารถมาติดตามได้นะคะเนี่ยจะมี สถิติให้ดูนะคะอันนี้ก็คือของคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หนึ่งก็คือมียอดสั่งซื้อสมุด ยี่กีเนาะ1เล่มนะคะ390 บาทจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะก็จะได้เข้ากลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มนอยกับกลุ่มลาวนะคะแต่จะไม่มีกลุ่มหวยยี่กีนะคะยี่กีต้องใช้ สูตรนะคะไปคำนวณเองนะคะแอดมีสูตรให้นะคะวิธี คิดนะคะให้นะคะทุกคนเอาไปเล่นได้นะคะนั่นคือใครที่เป็นสายยี่กี่เนาะแต่นอยกับลาวแอดจะลงให้นะคะในกลุ่มนะคะ ก็คือถ้าสั่งซื้อจะได้เข้ากลุ่มนะคะแต่ถ้าใครอยากได้ขนมไทยด้วยนะคะขนมไทยด้วยถ้าไม่อยากได้สมุดยี่กี่ทุกคนก็สมัครสมาชิกไทยเลยนะคะก็จะได้ไทยก่อนเพื่อนเลยนะคะ ได้ไทยก็คือถ้าสมมติว่าเลขออกวันที่16ทุกคนจะได้รับเลขวันที่10นะคะประมาณวันที่10หรือ11หรือว่า10ตอนเย็นนะคะแล้วก็ถ้าหวยออกวันที่1ทุกคนจะได้ก่อนวันที่25โอเคนะคะอันนี้คือสมาชิกไทยก็จะได้เลขไทยด้วยนะคะได้เลขได้เข้าห้องนอยกับลาวด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเลขไทยแอดจะส่งให้ต่างหากนะคะ แต่ถ้าใครสั่งสมุดยี่กีนะคะทุกคนจะได้รับแนวทางนอยกับ ลาวนะคะแล้วก็ถ้าเป็นหวยไทยจะลงให้วันหวยออกในกลุ่มนะคะแต่ว่าในกลุ่มนะคะแอดก็จะมี ในโน้ตหรือในอัลบั้มนะคะทุกคนค่ะแอดทำเป็นสถิติให้นะพวกสถิติที่แอดลงใน TikTok นะแอดเอามาลงให้ทุกคนในกลุ่ม ในกลุ่ม LINE นะคะในกลุ่มแอปสีเขียวเนาะ ก็จะเป็นสถิติบนสถิติล่างอะไรอย่างงี้นะคะเพราะแอดไม่มีเวลาลงคลิปให้นะคะแอดจะไปลงให้ในกลุ่มนะคะอันนี้ก็มาดูสถิติได้นะคะเห็นไหมลาวพัฒนาเนี่ย นี่98290ก็มี82 82นะคะแต่เสียดาย3ตัวมาก วันที่19นะคะทุกคนก็มาดูเนี่ยสถิติ นะ อันนี้ของวันที่21นี่ลาวพัฒนา341เนี่ยเม็ดเดียวแตกเนี่ย เม็ดเดียว73นะคะ วินที่14มาดูวันนี้นะคะวันนี้นะคะนอยพินะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างในกลุ่มของแอดนะคะ พีนะคะทุกคนบนออก621นะคะ621 621ทุกคน ดูในตารางเลขวินนี่นะคะ621นะคะก็คือแตก3ตัวนะคะแล้วก็2ตัวบนนะคะล่างด้วยคือล่างออก25นะคะก็คือในเลขวินได้ทั้งบนได้ทั้งล่างแล้วก็แตก3ตัวด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกคนค่ะเด้ง3ไปเลยนะคะเด้ง3เด้งไปเลย2นะคะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ5ก็ได้ล่างนะคะเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดได้3เด้งนะคะแล้วก็ตัวฟันค่ะทุกคนฟันที่25ก็ได้ที่25ก็มาที่25เนาะแล้วก็ตัวเน้นก็คือตัวเจาะของแอดนั่นเอง เน้นนะคะก็มาที่21นะคะทุกคนเนี่ยกี่เด้งแล้ว แค่ในเลขวินเนี่ยก็3เด้งเนาะ3เด้งกับวิ่งรูดเนี่ยวิ่งรูดอีก3เด้งเป็น6เด้ง เลขฟันอีก1เด้งก็เป็น7เด้ง นี่เจาะอีก เจาะตัวนี้เนี่ย21ก็เป็น8เด้งนะคะแล้วก็เจาะ3ตัวตรงอีก1เด้งเป็น9เด้งเป็นไงคะอันนี้คือ หน่อยพิเศษนะคะแล้วแต่ทุกคนจะไปเล่นว่าจะเล่นวินจะเล่นรูดหรือว่าจะเล่นเจาะแล้วแต่พิจารณานะคะ แต่ถ้าใครเล่นวิ่งรูดก็จะได้เจาะไปอยู่แล้วนะคะก็มาดูว่าถ้ามาดูตัวเจาะว่าตัวไหนที่มันไม่มี25ก็เล่นตัวนั้นเสริมไปแค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะใครเล่นเลขวินก็คือวินได้เลยนะคะ3ตัวนี้แอดพยายามแบบที่ให้ลงเยอะๆแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเพราะแบบว่าแอดไม่อยากคัดออกนะเพราะว่าบางทีแอดคัดออกแล้วมันเป็นคัด3ตัวออกนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยแอดก็เอามาให้หมดเลยนะคะในตารางสูตรของแอดแอดก็เอาลงให้นะคะอันนี้คือพีนะคะแล้วก็เวียดพีนะคะทุกคน754นะคะก็มาที่54ทุกคนเห็นไหม54ตรงนี้นะ กรอบสีเขียวตรงนี้นะคะอันนี้คือนอยพีนะคะต่อมาจะเป็นนอยปกนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยนอยปกทุกคนดูในเลขวินก่อนนะเลขวินคือ660อ่ะเนี่ยมาแล้วนะคะบนนะคะแล้วก็56ก็ล่างด้วยนะคะเนี่ยก็เข้ากี่เด้งแล้วนะคะแล้วก็มีสายวิ่งสายรูดก็คือเลข5นะคะมาที่ล่างเนาะก็สายวิ่งสายรูดก็เข้านะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มีตัว เน้นนะคะนี่เน้นที่56นะคะทุกคนค่ะ56นะคะ3ตัวแตกอีกแล้วค่ะทุกคนสำหรับนอยปกนะคะ066ออก660เนาะอันนี้คือ3ตัวแตกแต่เป็นได้โต๊ดเนาะใครไปกลับก็ได้3ตัวตรงนะคะ นอยพีเราได้3ตัวตรงไปนอยปกเราได้ โต๊ดไปนะคะก็แล้วแต่ทุกคนจะไปจับเล่นเนาะแล้วก็เนี่ยเวียดปกนะคะเวียดปก57นะคะเนี่ยก็มี57 5775นะคะในเลขวินเนาะแล้วก็วินก็มีล่างด้วย01เพราะฉะนั้นได้ทั้ง นอยได้ทั้งเวียดนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เม็ดเดียวมาที่75ทุกคนเม็ดเดียว75เนาะเป็นตัวแปลงจากเลข25จาก2แล้วก็มีตัวไหนอีกคะทุกคนค่ะเนี่ย57ก็มีเน้นนะคะตัวเน้นเนี่ย57นะคะก็สายวิ่งสายรูดก็เข้านะคะ5นะ อันนี้ก็คือนอยปกนะคะต่อไปนอยวีนะคะใบเดียวเล่นได้3นอยได้เล่นเวียดด้วยนะคะ มาดูนอยวีกันค่ะนอยวีออก 4 2 1 8 7 2 1 เลขวินนะคะ เลข1เลขวินคือ2กับ1นะคะวิ่งรูดที่2นะคะเนี่ยเลข2เข้าทั้งนอยแล้วก็เวียดนะคะเลข2นี่ก็คือวิ่งรูดเข้า2นะคะ แล้วก็ เม็ดเดียวที่2 1แปลงจาก7เป็น1นะคะก็เข้าที่2 1นะคะแล้วก็เลขทูบแอดนะคะเลขทูบมาที่8 7นะคะได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเม็ดเดียวมาบนเลขทูบมาล่างเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เน้นนะคะตัวเน้นนะคะก็มาที่2 1นะคะมาเหมือนนอยพิเลยเนาะ2 1นะคะ ตรงๆนะคะ2 1แล้วก็ ตัวเน้นมีอีกตัวหนึ่งคือ20นะคะมานอยมาเวียดนะคะมาเวียด V นะคะ VIP เนาะเนี่ยก็คือ วันนี้เราก็คือแตก3ตัวไป2นอยแล้วนะคะ รอบ สองทุ่มครึ่งนะคะเราก็ไม่ผิดหวังอ่ะ เนี่ยรอบ สองทุ่มครึ่งของเรานะคะอ้าวทำไมหมุนล่ะ อ้าวทุกคนดูแบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยรอบ สองทุ่มครึ่งนะคะทุกคนค่ะเราแตก3ตัว นะคะ870ดูในตารางวินก่อนนะคะ870 48ทั้งบนทั้งล่าง2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวบนนะคะ วิ่งลูดก็มาที่เลข7นะคะมาที่7นะคะ70เนาะแล้วก็เน้นให้70นะคะทุกคนค่ะดู3ตัวที่แอดวางให้ตรงๆนะคะ870ตรงๆนะคะทุกคนค่ะนี่ก็คือ แตก3ตัวตรง2รอบนะคะแล้วก็โต๊ด1เนาะ เนี่ยนะคะแล้วแต่ใครจะเอาไปเลือกเล่นได้เลยนะถ้าแอดเขียน3ตัวให้แอดก็พยายามที่จะให้เข้าเนาะ อยากจะให้เข้า3ตัวตรงเลยนะคะทุกคนค่ะ วันที่ออกนอยออก070แอดให้060กับ090เสียดายมากนะคะไม่งั้นก็แตก3อีกนะคะแตก3เกือบทุกวันนะคะไม่งั้นในเลขตารางเลขวินแตก3ตลอดห้ามพลาดเลยนะคะถ้าทุกคนมาดูสถิติย้อนดูนะคะในเลขวินเลยแตก3บ่อยมากนะคะเข้าเกือบทุกนอยนะคะทุกคนค่ะเข้าเกือบทุกนอยเลยอันนี้ในกลุ่มนะคะก็มี อันนี้ของวันนี้เนี่ย เห็นไหม3ตัว3ตัวแตกนะคะนี่ นะคะ ก็ในกลุ่มนี้นะคะก็จะมีแค่แอดนะคะ ที่ดูแลห้องนี้เนาะก็คือดูแลเองเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้าก็ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะแอดลงไว้ให้แล้วแต่ว่าทุกคนจะเลือกเอาสมุดยี่กี่นะคะนำไปใช้หรือว่าจะเข้ากลุ่ม สมาชิกไทยก็ได้นะคะก็จะได้เข้ากลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะเดี๋ยว